เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มีอยู่กันใน HonkaiStarRail ครับละ นี่คืออีเวนต์ใหม่นะครับ ก็เป็นแอสซ่าไม่ใช่แอสซ่าเฮอร์ต้านะครับทักมาว่าอ่ะมาทำการทดลองกันหน่อย ผมก็เลยถามไปว่า SimulatedUniverse อีกแล้วเหรอเฮอร์ต้าก็เลยบอกกลับมาว่ามีการอัปเดตฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆนะครับ เพื่อตัดแล้วก็สกัดช่วงเวลาของ SimulatedUniverse ซึ่งเอ่อคืออะไรอะ <laughs> ตัดสกัดอะไรคืออะไรเฮอร์ต้าหมายความว่าเราสามารถปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ของระบบเพิ่มเติมได้ และได้รับของจักรวาล drop สองเท่า ใช่เหรอสองเท่าเลยเหรอ โอ้ว้าวนะครับนึกว่าเล่นเกมอยู่เหรอ นี่มันแนวคิดของเซเฟนเขาดึงข้อมูลแปลกๆออกมาเป็นกองเลย ทั้งผู้ใช้ที่ active การทดลอง การเก็บรอบและระยะเวลาจำลองเชิงลึกอะไรพวกนั้น ซึ่งฉันไม่เข้าใจหรอกแต่เขาบอกว่าสำคัญมากเป็นว่าฉันส่งให้เธอแล้วแต่ฟังก์ชันนี้ทำงานได้ไม่แค่กี่วัน อย่ามาลืมทดสอบด้วยล่ะ เอ่ออยู่ถามบอลเลยได้ไหม <laughs> ไปบอกเซฟเฟนสิ อ่า แล้วบอกยังไงอ่ะ ไม่มีไลน์อ่ะ <laughs> นี่แหละครับ อ้าว แล้วเดี๋ยวผมเกิดตรงคอมมิชชั่นพอดี what นานี้ โอเคฮะ อีเวนต์ใหม่ก็คือตรงนี้เลย Simulated Universe จะ drop ของ สอง เท่า ซึ่งสำหรับเอ่อที่ผมดูมานะครับ เหมือนว่าจะแค่เฉพาะโลก สาม เท่านั้นใช่ไหม นี่รางวัลสองเท่านะครับ โอ้ ว้าว รางวัลสองเท่า โลกอื่นไม่ได้เนาะเอ้ยสองเท่าหมดเลยเหรอ อ้าวผมนึกว่าโลก สาม ที่เดียว อ้าว งั้นก็ เออ เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าเขาเขียนว่าโลก สาม ที่เดียวไม่ใช่หรอ ขอไปอ่านแป๊บนึงนะครับ อันนี้ป่ะรอยแยกมิติ อ๋อ แค่เปิด Simulate Universe รอบ สาม โอเค โอเค และทุกทุก world ก็คือรวมกันถูกปะถูกไหมครับ อ่ารางวัลสองเท่าที่เหลือในวันนี้ น่าจะรวมกันนะฮะ ซึ่งเออถ้าส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะครับ ผมว่าฟาร์มโลกไหนที่สุดน่าจะเป็นโลก สาม แหละ เนื่องจากความที่ว่าเนี่ยครับมันเพิ่ม attack ของผู้สวมใส่ให้เอ่อแล้วก็อีกอันนึงเป็นอันที่ใส่ได้ทุกคนนะครับก็คือเพิ่ม เอช พี ขึ้นแล้วถ้า speed ร้อยกว่ามากกว่า ร้อยยี่สิบ ตัวละครฝ่ายเรานะครับจะเพิ่ม attack ขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ทุกคน นั่นก็หมายความว่าสมมุติตัวละครที่ไม่ใช่ ดี พี เอส แท้แท้นะครับอย่างหมอแนทเนี่ยฮะได้ เอช พี เพิ่มเพื่อนตีแรงขึ้นชอบ P อ่าตัว เอ็ม ซี นะครับเพื่อนตีแรงขึ้นอ่าเราเลือดเยอะขึ้นชอบตัวอย่าง Silver Wolf นะครับเพื่อนตีแรงขึ้นเราเลือดเยอะขึ้นก็ก็โอเคนะครับใส่ได้มันเป็นเซตที่ใส่ได้ทุกคนเลยครับทั้งตัว support ทั้งเฟื่องฟูอนุรักษ์ประสานเซตนี้คือใส่ได้หมดเลย ยกเว้นว่าคุณผู้ชมอยากจะใส่เป็น ดี พี เอส แทนนะครับก็อาจจะใส่เป็น Attack เพิ่ม แต่ว่าถ้าสมมุติจะแยกรายละเอียดยิบย่อยไปอีกก็อย่างเช่นว่าตัวละครอย่างพี่เวลเนี่ยก็อาจจะไปใส่ relic ที่เนี่ยครับเพิ่มอัตราสร้างสถานะ แล้วก็ถ้าอัตราสร้างสถานะเพิ่มเพิ่ม attack ขึ้นด้วย <coughs> แบบนั้นครับก็จะดี แต่จริงๆแล้วก็คือสามารถใส่ได้เหมือนกัน ในช่วงต้นที่แบบว่ายังฟาร์ม relic พื้นฐานอยู่เลยครับ ดังนั้นผมเลยแนะนำว่าเอ่อถ้าไม่ได้แบบว่าอวยใครเป็นพิเศษนะครับ ที่แบบว่าอยากใส่สุดคนนั้นก่อนเลยนะครับ World สามเป็นโลกที่น่าจะดีที่สุดในการฟาร์มเนี่ยเพราะว่ามันได้เนี่ยแล้วถ้าเขาเขียนรางวัลสองเท่าแบบนี้แสดงว่า เอ พี ได้ สอง เท่าด้วยนะครับ ดังนั้นช่วงนี้แบ่งตัวของเรซินนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะพลังบุกเบิกมาฟาร์มด้วยก็ดีวันละสองครั้งอยู่ได้กี่วันเลยนะครับยังไม่ได้ดูเลย อยู่ได้กี่วันอยู่ได้กี่วัน ถึงวันที่ ยี่สิบแปด วันพุธหมดวันพุธหน้า พุธที่จะถึงสิ พุธหน้าเลยล่ะนะครับ โอเค แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับโรชาวูฮู้จะมาแล้วไปงั้นเราก็ไปเล่น World สามกันสักหน่อยแล้วกันครับ จริงๆผมมีอัดคลิป World สามไปแล้ว แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเล่นอีกรอบก็ได้นะครับ โดยทีมที่ใช้นะครับก็คือทีมนี้ทีมไหนทีมนี้ป่ะนี่ครับ ทีมนี้เป็นทีมที่ผมใช้เคลียร์ World สามกับ World ห้าช่วงนี้นะครับ ก็คือเป็นพี่เวลที่ไม่มีหลายคนใช้งานนะครับ <laughs> Silver Wolf นะฮะที่เลเวลเจ็ดสิบหลายคนเลเวลเจ็ดสิบอ่ะน้องมีนานะครับ อืมแล้วก็ Pela นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกันหมด ก็ stat ราวๆนี้ Silver Wolf จะมีพิเศษแบบว่าอัตราสร้างสถานะเยอะหน่อยเยอะกว่าชาวบ้านเขา เจ็ดสิบหกจุดหก นะฮะแล้วก็ส่วนน้องมีนาเนี่ย defense จะสูง แล้วก็จะมีอัตราสร้างสถานะนิดหน่อย น้อง Pela เองก็อัตราสร้างสถานะ สามสิบเจ็ดจุดสอง นะครับและ speed จะเยอะที่สุดในทีม ไม่เยอะนี่หว่า Silver Wolf เยอะกว่านะครับ แล้วก็มาที่พี่เวลที่มีอัตรา cri กับ damage cri ที่สูงนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็เฉยๆ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากความที่ว่าเขาไม่มี light cone ด้วยแหละ <laughs> ตัวแห้งมาก โอเคครับ ก็ ในทีมนี้นะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆว่าทีมนี้คืออะไร ทีมนี้คือทีมของการเล่นความทรงจำนะครับ โดยการที่ศัตรูไม่มีจุดอ่อนน้ำแข็งนะครับ Silver Wolf จะแปะจุดอ่อนน้ำแข็งใส่ศัตรู และศัตรูจะโดนความเสียหายน้ำแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะจาก level skill ตอนนี้ก็คือลดลง ยี่สิบ ถ้าสมมติแปะน้ำแข็งติด แต่ถ้าแปะน้ำแข็งไม่ติดลดลง แปด ถ้าสมมติ Pela นะครับมี Eidolon ที่ อี สี่ จะลดต้านทานน้ำแข็งลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ดังนั้น แปดบวกสิบสอง Silver Wolf หมายความว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าสมมุติแปะจุดอ่อนน้ำแข็ง นั่นคือลดต้านทานน้ำแข็งลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และการที่ลดต้านทานน้ำแข็ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวของ Gepard ที่มีต้านทานน้ำแข็งโดนลดจนเกลี้ยงเลยครับ <laughs> และศัตรูสามตัวนะครับ นี่แพ้น้ำแข็งหมดเลย ดังนั้นเราจะสามารถใช้น้ำแข็งเคลียร์โลกนี้ค่อนข้างไหลลื่นนะไหลลื่นเลยนะครับ แล้วเนี่ยเห็นไหมฮะตัวนี้แพ้ควอนตัมเห็นไหมฮะแพ้ควอนตัมดังนั้นซิลจะแปะจุดอ่อนจินตภาพ ตัวนี้แพ้จินตภาพน้ำแข็ง ดังนั้นซิลจะแปะจุดอ่อนควอนตัมเห็นไหมฮะเนี่ยก็นี่ก็ควอนตัมอันนี้ก็อาจจะลงน้ำแข็งหรือไม่ก็ควอนตัมนะครับ ดังนั้นศัตรูตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่สู้ยากที่สุดแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น <coughs> แล้วเปลี่ยนตัวละครเป็นคนอื่นใครได้บ้างครับ ก็ถ้าไม่มีพี่เวลนะครับด้วยความที่พี่เวลก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะห้าดาวหมอแนทครับหมอแนทสามารถตีด้วยกายภาพได้อ่ะกายภาพก็เป็นหนึ่งในธาตุที่แนะนำนะครับหรือว่าไม่มี Silver Wolf ครับเซอร์วอลทีมนี้ก็ได้ ส่วน Pela กับน้องมีนาน่าจะหาได้ไม่ยากใช่ไหมน้องมีนามีอยู่แล้วครับแต่ว่าเอ่อเซอร์วอลกับนาตาชาเนี่ยก็ก็ตัวละครฟรีเหมือนกันนะครับดังนั้นหาแค่ Pela Pela ตัวละครฟรีป่ะผมจำไม่ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันแบบนี้ ซึ่งส่วนที่สองที่เป็น Silver Wolf กับเอ่อ Silver Wolf กับ Pela นะครับ ก็คือความที่ว่า Silver Wolf เขาสามารถลด defense ได้ สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีพรสวรรค์อีก สี่ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของ Pela ลด defense ลงอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นตูจะโดนลด defense แบบไม่ไหวแล้วครับเนี่ยแล้วก็กลายเป็นว่าความทรงจำที่เล่นกับเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับมันติ๊กละครึ่งหลอดครับไม่สนว่าศัตรูจะเลือดเยอะแค่ไหนนะครับมันหักเป็นเปอร์เซ็นต์ดังนั้น Gepard ครับจะโดนแปะละครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดถ้าดวงเราดีพอไปเริ่มกันเลยแล้วกันซึ่งเอาตรงๆทีมเนี้ยผมสำหรับผมนะผมยัง auto ไม่ได้นะครับ auto ได้แหละแต่ว่ามันจะมีหลายๆจังหวะที่ตายบ่อยมากเพราะว่าตัวของพลังชีวิตตัวละครนะครับยังไม่ถึกพออย่างที่เห็นนะครับเอ่อ อ่ะงั้นหยิบความทรงจำก่อนนะครับกำลังจะพูดคุณพี่เวลผมอ่ะคือเขาเลือด สองพันเองอ่ะ เห็นไหมฮะ แล้วแบบว่า Light Cone ก็คือไม่มีใช้อ่ะเนื่องจากความที่ว่าเออผมต้องใส่ให้ซัมโบนะครับแล้วผมไม่อยากโยก Light Cone ไปมาครับก็เลยใส่ของที่ไม่มีคนใช้มานะครับก็เลยแห้งๆหน่อยแล้วแบบ trace ก็ก็ยังไม่สุดนะครับ relic ก็แบบสี่ดาวล้วนมีห้าดาวอยู่อันนึงเนี่ยครับเห็นไหมก็เลยยังขาดขาดอยู่เยอะเลยครับดังนั้นอ่ะตามมาเลยแล้วกันส่วนตอนแรกนะครับเราก็จะใช้พี่เวลให้คุ้มที่สุดด้วยการใช้พี่เวลเปิดไฟ อย่างนี้ครับ แล้วทำไมตัวนั้นมันไม่เดินมา <laughs> ผมงง อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ชิวๆแล้วลด defense ตัวขวามาก่อนนะครับ แล้วก็แปะจุดอ่อน จากนั้นให้ Pela ลด defense Pela ลด defense เสร็จปุ๊บนะครับ ให้พี่เวลตี เพราะพี่เวลเป็นคนที่ตีแรงที่สุดในทีมนะ ถ้าไม่นับ Silver Wolf งงไหม <laughs> ตีแรงที่สุดถ้าไม่นับ Silver Wolf อ้าว ลืมดู อันนี้ตีได้ครับ แล้วก็ก็แก๊ก นี่แรงปะแรงปะก็ก็ไม่ค่อยแรงหรอกนะครับ <laughs> ผมหาฟื้นฟูพลังงานอยู่อ่ะ ก็เลยยังดูแห้งๆอยู่นิดนึง ไปฮะ แช่แข็งไปก่อน ก็ตัวนี้ไม่ติดปะตัวนี้เป็นตัวน้ำแข็งนะครับ ดังนั้นก็แปะจุดอ่อนน้ำแข็งมา แล้วก็ลด defense เอาตัวนี้ให้ตายก่อน เพราะว่าอีกสองตัวมันติดน้ำแข็งแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เอ่อ ก็แก๊ก นี่แรงแรงแรง พยายามหาพวกความทรงจำให้เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับทีมนี้มันมันนิ่มอะครับ นี่มันเป็นกระดาษเลย ถ้าสมมติดวงซวยแล้วแช่ไม่ติดขึ้นมานะครับ ผมบอกเลยว่ามีตาย ดังนั้นทำลายล้างเด้งเลือดมาก็เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้นะครับ นอกนั้นก็อ่ะลดต้านทานศัตรูอืมแล้วก็ความทรงจำครับ อันที่สองมาแล้วฟึบ slow ไปอีกรอบ ก็เปิดไฟเลยครับ เปิดก่อนจะได้ไม่โดนเร่งอาจจะได้ไม่โดนศัตรูแทรก action ขึ้นมา เอาตัวไหนก่อน เอาตัวขวาก่อนนะครับ <coughs> ตัวนี้ระเบิดได้ก็แก๊กแล้วก็ ยิงไปก่อนครับ จากนั้น slow ป๊อก ระเบิด ตุ้ม เห็นไหมฮะ หน่วง action ไป ทั้งทีมแทรกขึ้นมาหมดเลย คือโหดมากสำหรับพี่เวล แต่ถ้าไม่มีนะครับก็แบบ เอ็ม ซี ก็ได้นะ เอ็ม ซี เองก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับ นี่ฮะความทรงจำตีศัตรูแล้วแบบ chain แช่ แล้วก็นี่ฮะผ่านในโซนนั้นมาแล้ว ซึ่งผมบอกนะครับว่าเอ่อความทรงจำเนี่ยค่อนข้างชอบพรสามดาวของตัวเองมาก ดังนั้นเราเล่นห้องอีเวนต์กันครับ จะได้เล่นไวๆสองรอบรังแมลงครับพรสามดาวมาเลย แล้วก็ได้มาเป็น ไม่มีเลยครับ ความทรงจำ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 ไม่มา ถ้างั้นจะหยิบ Dew Drop หรือว่า Critical Boost ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ ผมว่าผมอยากเล่น Dew Drop มากกว่ารอบนี้ แล้วก็อีเวนต์ต่อครับเผื่อเจอรูปปั้น เจอไหมเจอไหม ขออย่างเดียวไม่เจอ New Disc ก็พอ ไม่ชอบเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นพรสามเอ้ยจะเป็นอันที่สามอ่ะเป็นเกี่ยวกับวัตถุหายากนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มระหว่างได้วัตถุหายากด้านลบหรือว่าเลือกวัตถุสามดาวเอ้ยวัตถุหายากซึ่งอันนี้ได้เลือกวัตถุหายากนะครับ ดังนั้นผมเลยเลือกไปที่ Eidolon Plus นะครับ แล้วมันจะทำให้ Silver Wolf ผมสามารถรีพลังงานได้แบบเก่งมากๆนะครับ แล้วก็ตัวของ Pela สามารถลดต้านทานน้ำแข็งของเป้าหมายลงได้ พี่เบลผมเองก็สร้าง damage เพิ่มเติมเหรอ โอ้ อันนี้ก็น่าสนใจนะนี่แหละครับจัดมา หรือผมเติม Battle Pass แล้วเอาอีกอันให้พี่เวลดี เอา Light Cone ให้พี่เวลอ่ะผมจะเปิดด้วย Silver Wolf นะครับ เพื่อทำการเบรก อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสามารถสิ่งที่สามารถทำได้ แต่มันเปลืองแต้ม skill นะครับ เปลืองใช้ทั้งสองอัน ถ้าไม่ถึงบอสจริงๆอะคงไม่ใช้นะฮะ
ガツンとくる。
แต่จุดอ่อนควอนตัมมา แล้วก็ลด defense แล้วก็ก็แก๊ก จากนั้นครับ no action ไปเลย จิ้ว ultimate ของน้องมีนาเพื่อทำการแช่แข็ง ติดหรือเปล่า ติดด้วย ดังนั้นนะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรนะฮะแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆ แต่ตัวนี้มันไม่ติดแช่แข็งนะสิ เออ หลุดมาแล้วโอ้โหแล้วตี Silver Wolf ด้วยนะ สักหน่อยปะล่ะ ติดแข็งละฮะ <laughs> นี่เรา defense ซ้ำไปฮะ อันนี้ตาย
おや、
เมื่อกี้ผมตีเพื่อเอาเบรกน้ำแข็งนะครับ แล้วมันจะได้ชิ่งไปโดนตัวใหญ่ด้วย พอเบรกด้วยน้ำแข็งเองก็เป็นตัวเลือกที่ดี หลุดน้ำแข็งแล้วครับ หลุดน้ำแข็งแล้วทำไงฮะ ผ่าน Resonance ไหมครับ ลุย กรอบผ่าน Resonance นะครับ เอามาเพื่อทำ damage ก่อนก็ได้นะช่วงนี้ แบบว่าใช้ chain จังหวะแบบนี้ได้ หรือว่าจะเอาไปไปแช่แช่ทำ damage เลยเลยก็ได้นะครับ เล่นได้หลายแบบ
へえ、
Silver Wolf โดนอีกแล้ว
バトル体験を。
ทันปะเนี่ยอ๋อทันทันทันพี่เวล slow ได้นะครับ <laughs> คือแบบว่า slow ไปไกลมาก
おや、
แล้วก็อันนี้ตีมา อันนี้ตีชิ่งก็แก๊กจากนั้นก็
仕上がります。
เอื้อเรียบร้อย ตึมแล้วก็ตีไปฮะ จากนั้นก็หน่วง action ไปใช่ไหมฮะ โดนหน่วง action ตั้งแต่ action แรกก็คือโดนไกลเลยครับ
やつでいこう。
โอ้ผ่าน Resonance ก็จบแล้วครับตรงนี้ นี่ ก็มันจะมี step ประมาณเนี้ยครับ ในการที่เล่นต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวเองได้เล่นต่อ แล้วก็ศัตรูไม่ได้เล่น ซึ่งทำไม ทำไมความทรงจำไม่มา อ่ะแล้วได้อะไรมานี่ โอ้ ได้ตีหกครั้งมานะครับ แล้วโอกาสแช่แข็งนับว่าโชคดีอยู่ที่เอ้า แล้วผมลืมเปิด เอาไปเปิดห้องสุดท้ายก็ได้ เออใช่นะครับ มันมันมันใช้ได้สองครั้งใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ห้องสุดท้ายสองอันแค่นั้น รีหาครับ ความทรงจำไม่มี เอ๊ะ เอาโลบท debuff มาก็ได้ครับ ไม่รู้มาทำไมเหมือนกัน แต่ว่าเผื่อเจอเผื่อเจอ โอเค หรือยัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลากมาเอ้ยน้องหมู ขอก่อนได้หรือเปล่า นี่ครับและอย่างดวงดีเหลือเชื่อ Protect You เหรอไม่ชอบเลย Protect You เราต้องเล่นดีๆเลยครับอ่าผมจะใช้ Silver Wolf ตีปกติเพราะว่าตีปกติเขาฮิตสามครั้งนะครับดูนะยี่สิบเก้า ลดเหลือยี่สิบหกส่วนพี่เวลต้องใช้ท่านี้ แล้วก็ Pela อันนี้ตีปกติสองครั้ง นี่น้องมีนาตีปกติแล้วก็ Silver Wolf เหมือนเดิม พี่เวล กับ Pela
上がりますか。
ยังแช่แข็งอยู่แล้วก็ตีปกติ โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บปวดเหลือเกินโอ้ยจะหนีแล้วแฮะอาชยังยังไม่หนีนี่หว่าอันนี้จะกลัวใช่ปะกลัวก่อนอ้าวแต่โดนแช่ต่อ เรียบร้อยไม่ได้หนีแล้ว <coughs> กักขังครับ no action
こちら側が優勢です。
ปิ้วเรียบร้อยจบเลย แช่แข็งครับ โล่หายแล้ว
ついてないね。
เท่ากับว่าได้แน่ๆแล้ว yes ก็แค่
おや？
ปิ้วลด defense มาครับ เอาเดี๋ยวนะมัน chain น้ำแข็งอย่างนี้ได้ด้วยเหรอใช่เหรอ
たまにはまずうちのとっておきをくらえ。
แบบว่าต่อระยะเวลาความหนาวเย็นไงคือ จบฮะ โอเค ความทรงจำครับ และความทรงจำอีกอันหนึ่ง yeah สวยงามแล้วก็ Path Resonance มาครับเอารีพลังงานก่อนจะได้กด ultimate เอ้ยกด Path Resonance บ่อยๆทาดาเซอร์ไพรส์ Path Resonance ก่อนเลยครับ แช่แข็งสี่ตัวอ่ะแช่แข็งได้ตัวเดียวนะครับเพราะว่าที่เหลือตายหมดเลยได้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้ ก็เก๊กแล้วก็ค่อยๆเล่นไปก็ได้ครับเนี่ยพลังงานก็จะแบบว่ารีขึ้นมาทุกครั้งที่เราติดแช่แข็งศัตรูใส่ศัตรูนะครับ ลบแช่แข็งแล้ว โอ้ย ตีไปครึ่งหลอดจะบ้าตายโคตรแรงเอาเบิ้ล turn กันนะครับ วึบ ปิ้วเพื่อ slow Path Resonance ครับสี่ตัว ปึ๊กพลังงานเด้งขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะเห็นไหมจัดว่าแจมอยู่แล้วก็ลด defense ไปก่อนปิ้ว กึบกึบ นี่ฮะก็เล่นไปเรื่อยๆเลย ทำไมเขาหลุดน้ำแข็งเร็วจัง <laughs> อืม เอาตัวนี้ก่อนน้ำแข็ง ฟิวฟิวโอ้ยเบิ้ล turn slow slow และครับตายหมด เรียบร้อยสวยงามและฮะความทรงจำอันนี้เมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับแปดจุดอ่อนน้ำแข็ง ก็จะแบบว่า Silver Wolf Silver ตกงานอะแปดจุดอ่อนน้ำแข็งแปดจุดอ่อนควอนตัมกับจิตภาพก็พอแล้วก็อันนี้ฮะพอสองเอ้ยหนึ่งดาวสองอัน รีหาความทรงจำมาครับลดต้านทานอันนี้สำคัญมากสำคัญแบบโคตรโคตรความทรงจำอีกอันครับโอเค และฮะถึงหรือยังเปิดไฟเดิม
ひゃくパー
ระ ตึงแล้วก็แปดจุดอ่อนมาก่อน ปึ๊บเสร็จปุ๊บใส่ ultimate ทุกคนเลยครับนี่หน่วง action ไปก่อน ลด defense ฟึบแช่แข็งแล้วก็ลด defense ครับแถมเบรกด้วยควอนตัมด้วยอันนี้ ซึ่งก็น่าจะแรงที่สุดในทีมนะฮะคิดว่า อันนี้ก็ผ่าน Resonance เลยได้ แสนหนึ่งนะครับฮ่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรามีตัวของเมื่อทำศัตรูติดแช่แข็งนะครับอัตรา critical ครั้งโจมตีครั้งถัดไปจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันได้ผลกับ Path Resonance ด้วยครับก็คือแรงจัด
まだ立ち
เออ หลุดมาแล้ว summon หรือยัง เดี๋ยวพี่เวล พี่เวลจะตายแล้ว <laughs> ซัดไปก่อนครับ เจ็บเกิน เอ่อแช่แข็งแล้ว งั้นเดี๋ยว ultimate พี่เวลเก็บไปก่อน เรา defense มาก่อนครับ ถ้าเห็นว่าศัตรูขึ้นคำว่าแช่แข็งเมื่อไหร่อะเรากด Path Resonance อัดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บไว้ chain แช่จังหวะแบบเมื่อกี้ก็ได้นะ เนี่ยครับ แช่แข็งแล้วใช่ปะ Path Resonance ครับ แสนหนึ่ง โอเค แล้วก็หน่วย action ไปก่อนครับ เมื่อกี้กดช้าไปนะครับ ต้องกดตั้งแต่วินาทีที่เขาเข้า turn เลย ตายแล้วพี่เวล เฮ้ยได้ double turn นั้นใส่โล่ให้ได้สองคน โอกาสรอดก็สูงขึ้น เพราะว่ามันมีล่อทางนะครับ เอ้ย หรือว่าแช่ติดหรือเปล่า ไม่ติดแฮะ so sad อ้าว อ๋อ พี่เวลตีติดแล้ว ไม่เป็นไรครับ ใส่โล่ไปก่อน ทุกคนก็สบายใจ ทุกคนก็อุ่นใจ โล่สามคน ถ้าตีน้อง Pela นี่คือไม่ใช่แล้วนะ อ่า โอเค ตีตัวขวาก่อน ตีตัวขวาก่อน ผมจะทำไงดี ตีชิ่งแล้ว Path Resonance เรียบร้อยครับ โดนผม โอเค เอ้าแล้วหลุดน้ำแข็งแล้วนี่ หลุดเร็วเกิน คือถ้าผมตีเขาผมโดนสวนจะตายเอานะแต่จริงๆก็พอได้อยู่ เพราะมีโล่น้องมีนา เนี่ยแล้วได้เด้งเลือดด้วยครับ จากทำลายล้างที่เรามี และโดนแช่แข็งแล้วครับ โดนทำอะไรไว้โดนผม นี่ไงเรา นี่ไงเรา แล้วก็หน่วย action ไปครับ ไม่ต้องเล่น เออ ทีมนี้มาเล่น ทำ stat มาสูงกว่านี้นะครับ จะเล่นง่ายกว่า ปิ้ว โอ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อย และความทรงจำครับ เมื่อตีศัตรูที่ติดแช่แข็ง ติด dissociation นะครับ แล้วก็อันนี้แช่แข็งนานสอง turn <laughs> และครับ เอา Path Resonance แรงด้วย นี่แหละ คือเราต้องการแค่ สอง อันนี้นะครับ ตีจุดอ่อนเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้กับ Gepard นะเนื่องจากความที่ว่า Gepard เขาก็เขาก็กางโล่แล้วแบบปิดจุดอ่อนไง เราต้องตีจุดอ่อนเขาให้แตก ตีศัตรูแช่แข็งแล้วจะได้โล่อ่ะซึ่งอันนี้ใช้ได้ผลกับ dissociation ที่เวลาตีศัตรูที่ติดแช่แข็งด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าโคตรเก่ง และคนดีแห่งกาแล็กซี่ครับอ่าอันนี้สุ่มอัพพร นะครับ และได้อันนี้มาครับทำให้เวลาเราซ้ำ dissociation นะครับศัตรูจะโดน damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็ตอนนี้ผมอยากได้พรเพิ่มละ เพราะว่าของของสามดาวผมครบแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มละเดี๋ยวดูนะครับ เปิดไฟมาปุ๊บ ผมกด Path Resonance ใช่ไหมฮะ ศัตรูแช่แข็ง Silver Wolf ไม่มีโล่นะครับ Silver Wolf ตีศัตรู ปุ๊บ ติด dissociation ติดได้แค่แช่แข็ง เห็นไหมฮะ โล่ขึ้น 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 ทุกคนคือโล่ขึ้นหมดนะครับ เวลาตีศัตรูซ้ำแบบเนี้ย คือก็เลยโคตรดีแล้วทุกคนก็คือโดน damage เสริม แล้วก็แบบว่าอย่างที่เห็นเลยครับ ตัวของ Path Resonance นะครับขึ้นไวมาก เพราะว่ามันนับเป็นการแช่แข็งซ้ำนะครับ เก่งจัดๆเนี่ย แล้วก็หักเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้แรงจัดแรงจัดหมื่นห้าเห็นไหม Path Resonance ครับ
を楽しませてくれる？
แล้วก็ซ้ำด้วย ultimate น้องมีนาแบบนี้ก็ได้ ก็จะแบบว่าฟึบเบรกอะไรเรียบร้อยนะครับ ติดน้ำแข็งแบบน้ำแข็งงอกครับ <laughs> น้ำแข็งลอยฟ้าเคยเห็นกันไหมฮะ
側が優勢です。まだ立ち上がりますか？
โอ้โห ตีไปเรื่อยๆเลยครับ จริงๆ ตอนนี้ผมกด Path Resonance อัดไปให้ตายๆเลยก็ได้นะ เพราะว่าเข้า fight หน้ามันก็แบบว่า รีพลังงานได้อยู่แล้วอะเลยเก่งจัดความทรงจำครับเข้าการต่อสู้ปุ๊บศัตรูจะติดแช่แข็ง แล้วก็เรามีการโจมตีต่อเนื่องจากน้องมีนา แต่ว่าศัตรูศัตรูจะได้เล่นเหรอ เอางี้ดีกว่าศัตรูเขาไม่ได้เล่นนะครับ เฟื่องฟูดิวดรอปถ้าเลือดเต็มประเด็นคือไม่ได้เลือดเต็มนะสิ เอาฮะไปก็เรียกว่าค่อนข้างโอเคนะครับกาชาตานี้ แต่ว่ายังไม่ดีที่สุด เพราะถ้าดีที่สุดมันจะโหดกว่านี้ โอเคฮะ อันนี้ เอ่อ นี่ครับ ลดต้านทาน อันนี้น่าจะสำคัญสุดนะครับ เนื่องจากความที่ว่ามันลดต้านทานเยอะมาก แต่จริงๆผมมีอันนี้นี่หว่า ถ้าผมไปอัพอันนี้ก็ลดต้านทานแช่แข็งใช่ไหมครับ แล้วตรงเนี้ยมันมี สามสิบหก กับ ยี่สิบ มันคือ ห้าสิบหก แล้วมันพอที่จะลดต้านทานของศัตรูลงได้ เพราะว่าของศัตรูเขาจะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบครับ Gepard เนี่ยต้านทานแช่แข็งนะ ไม่ใช่ต้านทานสถานะนะครับ คนละส่วนกันนะนั้นก็เปิดไฟเลยครับ แล้วเข้าไฟปุ๊บเรามีโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการแช่แข็งศัตรู แล้วก็ตรงนี้ครับ การโจมตีของ Silver Wolf ก็เป็นการต่อแบบต่อเลย นี่ครับ แล้วลด defense มาก่อนกลุ่มฮะ
バトル体験を改善し、
แล้วก็ลด defense ที่สอง
にばい速。
ปังเนี่ยฮะ แล้วทุกครั้งที่คนในทีมเราตีไป
ガツンとやつでいこう。
ก็คือโดนเจ็บๆเลย ลด defense ได้อีกรอบครับ
体験をにばい速って。
เป็นไงพลังงานรีไวไหม ปึ้งเด้งมาครึ่งหลอด รีมาโคตรเยอะ
こちら側が優勢です。
แล้วเนี่ยครับ
まだ立ち上がりますか？
Path Resonance ขึ้นอีกแล้ว คือไวโคตร อืม แล้วก็ตรงนี้กด slow ได้ กด slow by
私を楽しませ、ガツンとくるやつでいこう。
เพราะว่าเราจะปิด Gepard ได้ใน phase นี้แล้วครับ เก้า หนึ่ง
支援開始いたします。
แล้วก็ไปครับ จากนั้นครับ เปิดด้วย Path Resonance ให้เขา summon เสร็จปุ๊บ โดนแช่ ปึ๊ก แล้วก็กด ultimate น้องมีนาเพื่อทำการแปะ Dissociation เห็นไหมฮะ ขยับไม่ได้ แล้วก็ตีซ้ำด้วย โดนหัก โอ้ย ได้เล่นแฮะ โอ้ย เจ็บ
バトル体験をにばい速。
โถเอ้ยงั้นก็ขอลด defense ไปก่อนละกัน นี่เรา โอเค
リポップした。
เราน็อก turn ศัตรูแล้วนะครับ ก็ตีไปเลย กึกกึกติดแช่แข็งหมดนะครับ จริงๆ ผมควรเก็บ ulti พี่เวลไว้นะเมื่อกี้ เพราะถ้าเก็บไว้แบบว่าโคตรโหด
おや、
ลด defense ครับ ปึ๊บอาจจะโซนั้นเก็บไว้ได้ เพราะว่าถ้าหลุดมาไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้
私を
Path Resonance ด้วยสามหนึ่งสองสามอันนี้ก่อน
ガツンとくるやつでいこう。
หนึ่งเป็นสองแล้วก็สาม สี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดครับ จากนั้นแปดซ้ำเรียบร้อย Dissociation โป๊ะแตก แล้วก็ no action ไปครับ และถ้าให้ชัวร์ก็ Path Resonance อัดไปด้วย นี่ ไม่ติดกักขังแฮะ แต่ว่าติดแช่แข็งสอง turn สามหนึ่งสองไม่ทันแฮะ แต่ว่าพี่เวล slow ได้ ดูก่อนว่า slow ได้แค่ไหนหนึ่ง action <laughs> ก็มันใกล้แล้วเนาะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ติดแช่แข็งแล้วครับนี่ก็ ตีแรงยิงแรง เออพี่เวล
私はガツンとくるやついこう。
พี่เวลไปก่อนไปก่อนนะใช่เหรอลด
バトンタにばいそない
defense ไปก่อนครับ
こう。
เนี่ยควรทำพี่เวลมาให้ defense สูงกว่านี้นะแบบว่าหมายถึง stat ดีกว่านี้ครับไม่งั้นคือ
まだ立ち上がります。
เป็นพี่เวลที่เป็นน้องอะ
ついてないね。
โอเคฮะเรียบร้อย <laughs> คือถ้าไม่ได้ใส่ light cone แบบเมื่อกี้ไม่มีทางตายครับ <laughs> เนี่ยเออจริงๆผมเปลี่ยนไปใส่อันนี้ก็ได้นะนี่ครับอย่างน้อย stat ก็สูงขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย defense สูงขึ้นมาเกือบโหสองเท่าแล้วจะแบบว่าไม่นิ่มขนาดเนี้ยฮะฮาเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเครางวัลเชื่องโยงครับมาดูหน่อยว่าได้อะไรบ้างสองเท่า กิ้ง defense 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 attack เลอใช่เหรอจริงบ่ อีกสักรอบ attack เฮ้ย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 ความเร็วอัตรา critical เอาว่ะ เพิ่ม damage น้ำแข็งเพิ่ม damage กายภาพเฮ้ยอันนี้ defense เฮ้ยอันนี้โอเคนะต้านทานสถานะความเร็วอัตรา critical แล้วก็ defense ครับเอาไปใส่ให้ตัวของ เอ็ม ซี หรือน้องมีนาได้เอาว่า เหมือนจะมีก่อกำเนิดสองอันนะครับโอ้ยไอ้จริงๆมันก็ใช้ได้อยู่อันนี้ใส่ให้เซเล่ได้หรือเปล่าต้องมาดูว่าลง def อันนี้เยอะแค่ไหนครับ <laughs> แต่จริงๆผมอยากได้นี่ไงตัวของรีพลังงานครับหลายตัวละครในทีมผมต้องใช้รีพลังงานอย่างเช่นพี่เวลจริงๆใส่ attack ก็ได้แต่ผมอยากใส่รีพลังงานมากกว่าน้อง Pela ไงครับแล้วก็แบบหมออย่างแอสตาอย่างไกเซอร์วอลก็ใส่ได้ใส่ได้หลายคนนะครับซึ่งก็ไปละโอ้ หกพันแต้มนะครับใช้เวลาทำคลิปไปทั้งหมดสามสิบห้านาทีซึ่งจริงๆมันเล่นได้เร็วกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเมื่อกี้สังเกตกัน Gepard นะครับไม่ได้ใส่โล่สักครั้งนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปที่ กาชาเทพกว่านี้มาให้ดูนะครับว่ามันจบได้เซียนกว่านี้แล้วก็เทพกว่านี้นะครับซึ่งผมก็จะดีดนิ้วในสาม สอง หนึ่งมาฮะอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันของแถมนะฮะก็เอ่อตอนนี้มีแช่แข็งใช่ไหมครับมีอ่า Resonance Formation เดิมนะครับผ่า Resonance สามดาวครบทุกอันแต่รอบนี้ครับมีทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็เอ่อไม่มีลดต้านทานน้ำแข็ง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าผมเลยไปอัพลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาแทนก็อ่าโอกาสติดก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าอาจจะมีโอกาสพลาดบ้างแต่ว่าแรงแน่นอนนะครับแรงแบบแรงจัดเลยมาฮะก็ขออนุญาตเร่งเสียงแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้เป็นลดเสียงมามาพี่เวลนะครับ เปิดเหมือนเดิมแล้วก็ไปเลยครับอย่างรวดเร็วและและเราก็จะกด Path Resonance บ้าจริงผมลืมกด Path Resonance ก่อน เพราะว่าตานี้เราไม่ได้ speed เยอะแบบรอบที่แล้วนะครับนี่ฮะลด
そう敵データ捕獲の時間です。
defense มาก่อนเสร็จปุ๊บซัดเลยครับเป็นยังไงฮะ
ポップした。
ออก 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 โดนไปก่อนหนึ่งทีฮะ
こう。
สอง <laughs> แรงจัด และครับ
うちの出番
สุดท้าย ถ้าแช่ติดนะครับถ้าแช่ติดเราจะไม่ต้องกด ulti พี่เวล ไม่ติดชิว แช่ไม่ติดนะครับ ก็ผ่าน Resonance ต่อ <laughs> ไม่ติด นี่แหละครับ ปัญหาเวลาที่ลดต้านทานมันไม่มีอ่ะ
私をとくれる
มันแช่ไม่ติดจริงๆนะฮะแต่พอติดแล้วเท่านั้นแหละครับบอกเลยว่ายับเยิน
支援開まだ立ち上がります。
เบิร์น turn ด้วย
敵データ集捕獲ま
ลด defense ครับปิ้ว ซึบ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 ยิงไหมฮะ โอ้หลุดแล้วน้ำแข็ง
やつでいこう。
นั่นแหละ ถ้าโดนน้ำแข็งปุ๊บก็คือเรียบร้อยเลย น่าจะจัดการได้ไม่ยาก
こちら側が優
เรียบร้อยเบรก อันนี้ล้มนะ
まだ立ち上がりますか。
แรงเกิน <laughs> โอ้แย่แล้วผ่าน Resonance ไม่ขึ้น ขึ้นแล้วครับ ตัวซ้ายตัวขวาไม่ได้ตีนะเนี่ย นี่ฮะ แช่มาปุ๊บเท่านั้นแหละครับ ยิงไปหนึ่ง ยิงไปสองแล้ว ultimate ซ้ำปิ้ว ติดแข็ง ติดแข็งน้ำแข็ง
てか、やつでいこう。
อ่า ควอนตัม ไม่เป็นไรฮะ ควอนตัมก็ได้ เคาะไปฮะ และหน่วง
敵ターゲット。
เงบ Resonance ซ้ำครับ กรอบ กรอบอร่อยลงตัว
おや？
ปิ้ว เรียบร้อยครับจบ โคตรแรงเลย เป็น Path ที่เล่นกี่ครั้งกี่ครั้งก็รู้สึกว่ามันมันแรงไม่ไหวแล้วครับ กลับมาหรือยังครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมว่าเอ่อนี่แหละทีมน้ำแข็งครับก็เป็นหนึ่งในทีมที่สามารถเล่นได้ ส่วนเอ่อนอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าอนุรักษ์ไหมครับอนุรักษ์อนุรักษ์ก็ เอ็ม ซี น้องมีนาแล้วก็ใครก็ได้สองคนครับ จะเอาอย่างตัวละครเซอร์วอลไปเบรกก็ได้นะนะครับแล้วก็แอสตาอย่างเงี้ยผมว่าแอสตาดี แล้วก็อาจจะอีกคนใครดีอะพี่เวลเหรอถ้ามีพี่เวลก็ใส่พี่เวลนะครับถ้าไม่มีก็ผมไม่ค่อยแนะนำนาตาชาเท่าไหร่นาตาชาเขา overheal เกินไปแล้วแบบโล่เราจะหลุดอะครับหมายถึงน้องมีนาเขาจะเห็นว่าเลือดเต็ม แล้วก็มีโล่จาก เอ็ม ซี อยู่แล้วก็เลยไม่ยอมใส่โล่ให้ Silver Wolf ไม่ใช่ ใครดีล่ะ ติงอินเฮ้ยซูชางก็ได้นะครับ หรืออย่างเซอร์วอลเนี่ยแหละเซอร์วอลผมว่าเข้มสุดละ แล้วมันมี achievement ที่ใช้เซอร์วอลในการปิด Gepard ด้วยนะครับไหนๆเวลาก็เหลือเอามาเล่นสักหน่อยมั้ยล่ะฮะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?